สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับสำหรับใครหลายๆคนเนาะที่ เจอวิกฤตโควิดแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็รายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ วันนี้ครับผมจะ มาแบ่งปันในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ในธุรกิจนี้ได้นะครับวันนี้ผมมีพี่ๆหลายๆคนเนาะที่เขาเข้ามาทำธุรกิจอินดีมแล้วก็มีผลลัพธ์กันนะจะเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนเลยว่าทำไมยุคนี้เราต้องมีรายได้กระเป๋าที่หนึ่งที่สองที่สามในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับจะตัดสินใจมาทำอินดีมป้าศรีทำอะไรมาก่อนครับ
อ่าเป็นพนักงานลูกจ้างค่ะ
พนักงานจ้างนะครับทำไมถึงป้าศรีถึงตัดสินใจมาทำอินดีมครับ
ค่ะ อ๋ออยากปลดหนี้ค่ะอยากมีรายได้ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ครับผลลัพธ์ป้าศรีเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้รายรายรับก็คือได้หกแสนบาทแล้วค่ะ
พี่ณรงค์จะเข้ามาทำอินดีมพี่ณรงค์ทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อก็ขับรถครับผม
อืมขับรถขับรถส่งของ
ครับผม ใช่ครับผม
อ่าแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาทำอินดีมครับ
เป็นหนี้ครับผมทุกท่าน
เป็นหนี้
ครับผม
อ่าและตอนนี้ครับตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
รับไปแล้วครับตอนนี้สองหมื่นบาทครับทุกท่าน
จะมาทำอินดีมพี่เบลทำอะไรมาก่อนครับ
อ่าเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกค่ะ
เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกนะครับทำไมถึงตัดสินใจทำอินดีมครับ
ค่ะ อยากมีรายได้ช่วยเหลือครอบครัวอีกแรงหนึ่งค่ะ
อ่าหลังจากที่ตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมแล้วนะฮะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทแล้วค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะไก่จะเข้ามาทำอินดีมพี่ไก่ทำอะไรมาก่อนครับ
อ่าก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะทำธุรกิจแฟรนไชส์ลูกชิ้นนมสดขายในห้างเซ็นทรัลเจ็ดสาขาแล้วก็โลตัสสองสาขาค่ะ
ทำไมพี่ไก่ถึงตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมครับ
ด้วยวิกฤตโควิดนะคะเป็นหนี้ค่ะก็ประมาณสี่ล้านบาทนะคะแล้วก็ถูกญาติโกงเงินด้วย ก็เลย คิดฆ่าตัวตายค่ะแต่มีเพื่อนคนหนึ่งเขาแนะนำธุรกิจอินดีมให้ ก็เลยสนใจเพราะว่ามีโปรเจกต์ปลดหนี้ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้พี่ไก่ตัดสินใจทำอินดีมแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้รายได้ตอนนี้นะคะอ่าประมาณแสนสองค่ะ
พี่จอยจะเข้ามาทำธุรกิจอินดีมก่อนหน้านั้นพี่จอยทำอะไรมาก่อนครับ
ค่ะจอยมีอาชีพเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะ
อืมแล้วทำไมพี่จอยถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมครับ
เพราะว่าจอยอยากหารายได้เพิ่มเนาะช่วยครอบครัวอีกทางหนึ่งละค่ะแล้วก็จอยชอบในตัวผู้บริหารของอินดีมด้วยค่ะจอยเชื่อในศักยภาพของเขาว่าเขาจะพา จอยไปสำเร็จได้ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ครับพี่จอยตัดสินใจเข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อรับไปแล้ว สามพัน บาทค่ะในช่วงเวลาสั้นๆค่ะ
ว้าว เย้สุดยอดก่อนที่พี่นนท์จะตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมพี่นนท์ทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อผมมีอาชีพขับรถตู้อ่าจากชายแดนกรุงเทพครับผม
อืมขับรถตู้อย่างเดียวเหรอครับ
ครับผมค้าขายด้วยครับ
ค้าขายด้วยขับรถตู้ด้วยนะครับ
ครับผม
นะฮะทำไมพี่นนท์ถึงตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมครับ
อยากมีอิสรภาพทางการเงินและก็เวลาครับผม
อืมหลังจากที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมแล้ว ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับพี่นนท์
อ๋อก็ในเวลาสั้นๆนะครับประมาณสามเดือนครับผมรับรายได้ทั้งครอบครัว เจ็ดหมื่นบาทครับ
เอ๊จะตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมพี่เปิ้ลทำอะไรมาก่อนครับ
พี่เปิ้ลเป็นแม่ค้าขายของชำตามตลาดนัดค่ะ
อืม ทำไมพี่เปิ้ลถึงตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมครับ
ก็อืมพี่เปิ้ลเกิดวิกฤตนะคะเป็นหนี้เป็นหนี้สินแล้วก็เอ่อพี่เปิ้ลอยากมีอิสรภาพทางเวลาให้กับลูกเพราะว่าเวลาที่ลูกป่วยอ่ะพี่เปิ้ลต้องเอาลูกไปป้อนยาที่ตลาดต้องไปนอนที่ตลาดแล้วก็ อืมมันลำบากอะค่ะบางทีเจอฝนเด็กเป็นไข้อยู่ก็ลำบากอีกก็เลยอยากจะมีเวลาให้กับเขามากขึ้น
อืม หลังจากที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมพี่เปิ้ลผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะบอกว่า ธุรกิจอินดีมตอบโจทย์กับพี่เปิ้ลมากเพราะว่าพี่เปิ้ลอ่ะสามวันแรกพี่เปิ้ลก็มีรายได้หมื่นสี่แล้วค่ะแล้วปัจจุบันก็รับรายได้มากกว่าหกหมื่นบาท
น้องเบนจะตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมครับน้องเบนทำธุรกิจอะไรมาก่อนครับ
เอ่อผมทำงานประจำครับผม
อืมทำงานประจำนะครับแล้วทำไมน้องเบนถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมครับ
ครับ มันมันผมเห็นโอกาสจากอินดีมมากกว่าคือน้องมาร์คเขาบอกว่า เอ่อสี่ร้อยถึงสี่หมื่นเนาะผมก็เลยคิดว่าอินดีมเนี่ยมันคงตอบโจทย์นะที่ผมทำไปเนี่ย คือผม ต้องหารายได้เสริมเพราะครอบครัวผมก็ ต้อง
จากที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมแล้ว น้องเบนผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รายได้ก็รวมๆแล้วก็หกเจ็ดพันเนาะ
อืมตอนจะตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมน้องมาร์คทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ครับ
ตัวผมเนี่ย ผมอดีตอดีตพนักงานประจำนะ แล้วแล้วก็ขับแก๊ป
อืม อืม
ครับ
อืมทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมครับ
ผมเจอวิกฤตโควิดนะครับ แล้วก็ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็รายได้นะครับ มันก็ไม่พอใช้ในวิกฤตแบบเนี้ยที่เข้า
ใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมแล้วน้องมาร์คมีผลลัพธ์ยังไงบ้างครับ
ตอนเนี้ยผมรับรายได้มากกว่า สองแสนนะครับ
ฟังพี่ๆเขาไปแล้วเนาะก็มีหลายๆอาชีพใช่ไหมครับหลายๆคนก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วเห็นเป็นโอกาสเห็นที่ เห็นช่องทางในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับให้ทักพิมพ์คำว่าสนใจหรือทักหาคนที่แชร์คลิปนี้ได้เลยแล้วเขาจะส่งข้อมูลให้เพราะงานนี้พี่ไม่ได้ทำงานคนเดียวแน่นอนแล้วพร้อมที่จะจับมือทุกท่านที่สนใจจริงๆที่อยากจะประสบความสำเร็จพิมพ์คำว่าสนใจทักหาเขาด่วน
ชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม ชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนาจะอยู่